ตากล้องนี้ก็แล้วไปน้อง เฮ้ย <laughs> ของใครล่ะ <laughs> ของใครล่ะจ๊ะ ของใครล่ะ จ้าไง โอ้ นี่ไม่กล้าร้านก็นะ เป็นเล่นเลยกล้องนี้มาแตกตรงนี้ไม่แตกบัดเดิน ไอ้ยอ ว่าเป็นเละเลยฮะ ก็รับมัน มันบัดเพื่อไม่รู้ ผมก็ไม่รู้กัน ก็รับก็ ไอ้บ้านของแก้วมัน <laughs> แต่ว่าเขียนเลย ทางร้านเลยทั้งวะ ทางร้านเลยร้านผม <laughs> มันเป็นอะไรที่พูดยาก <laughs> มันโกลนนี่ครับ มันเละ <laughs> มันโพล้เพล้โพล้เพล้ มันก็อยาก <laughs> โอ้โห ตลอดทางเลยอ่ะ <laughs> ถึงนี่กัน <laughs> ไม่เป็นไรครับ น่าจะเอาคอนกรีตมาเสริม อย่าคิดเรื่องมาก คิดว่าก็เอาคอนกรีตมาเสริมให้ครับ มันเละครับ มันเละ ผมก็ไม่นึกว่ามันเละขนาดนี้ พอตอนตักกันมันไม่เละแต่เลย พอมาอยู่ในด้ามอย่างเดียวกัน มันโพล้เพล้โพล้เพล้เลยครับพี่น้อง เนี่ย แต่จูดมันนะ จูดขึ้นยกกันเนาะ จูดมาจากไหนดำตอนตักกัน <coughs> ก่อนว่าว่างกุ้งเกียน เตะเลยเรื่องวะ อือหือ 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 โอ้น้ำกระเปื่อมจับตกแก ไม่ลุงว่ะป้า คือเงี้ยกวัดกวาดตายก็ไม่รู้ไอ้กวัดกับ เราตัวเดียวกวาดตาย ไม่รู้ไอ้ตกแต่เลยกวาดตาย กวัดนั้นมันเราเลยด้ามเยียงเลย ติดอยู่แต่รายปีก็ โอ้ตรงนี้ลงหัวโค้งเลยเนาะ <laughs> ลงหัวโค้งเลย ดีมาแตกไหนนี่มาแตกวันละวันเดิน แตกวันเดินก็ใกล้ละเดือดร้อนเกนี่เดือดร้อนละเกทำไมกับรถน้ำมาล่าง บอกแกกับได้คนเดียวรถน้ำ ไอ้รอนกับได้เลยแต่รอนดูน้ำไม่เป็นกับปล่อยน้ำมัน โอ้นี่ต่อเล็กอันนั้นไหมวะเล็กแต่งดินไหมวะ โอ้นี่มันเล็กแต่งดินปอบเดียวปอบเดียวเดี๋ยวก่อนมาเต้งครับเดี๋ยวก่อนมาเต้งงั้นในตั้งกัน เดี๋ยวก่อนมาเต้ง กว่าตายระเบิดครับ ดีไม่ก้าวรันก็ <laughs> โอ้รถเก๋งเต็มไปแล้วด้วย รอยจุด <laughs> จุดต้องรถเก๋งกัน <laughs> จุด ต้องรถเก๋งก็กัน ทีนี้เยี่ยมไอ้นี่ยกนั่นเหรอเดี๋ยวรอยเลย <laughs> ไม่ได้ทำเรื่องครับรถหวีไร <laughs> ไม่รถหวีไรบันไลกันได้ ไม่ได้ตั้งใจครับ เทไม่ลง ตายห่าแล้ว เทไม่ลงนะจ๊ะ จัดแม่มาเละก็ตรงนี้เลย ยกดำก็เดี๋ยว ปืนก็ <laughs> อื้อหือ ป้ายยาง <laughs> เดี๋ยวยกดำนึกว่าติดแต่ในกลางๆ นู่นกันแล้ว ติดตรงกลางกัน ตกได้อะไรนะลัก ไม่กล้าเข้าอะไรแล้ว มันตกไอ้ได้ ไอ้ลัก ไอ้ได้ดำมัน ทะลักกว่าตาย ว่าไอ้นั้น มันเปิดออกไม่ไกลดี พอลงดำมากว่าตายไม่ไกลเข้า รัวกับแบรักแน่ๆ เลยเรา ขี้เลนครับ ขี้เลน โอ้ ได้เต็มแล้ววันนี้ โอ้ รับแล้ววันนี้ รับกว่าตายแล้ว <laughs> รับกว่าตายแล้ว ไม่ทับไม่ได้ระเบิด <laughs> กำลังล้าง กำลังล้าง แป๊บเดียวนี่เต็มเลยนี่ จะต้องทำด้วยนี่ จะได้ไม่นานครับ พอที่แบกต้นมางานก็มาก พื้นที่ตรงนี้มันแคบกันเนี่ย มันจำกัด พื้นที่ไม่กว้าง ไม่กว้างเท่าไหร่ ตอนนี้เกียร์ 8 ก็ไม่รู้ไรเลยครับ วิ่งเกียร์ 6 เกียร์ 7 ก็ไม่กล้ารู้ไร แต่เราไม่ไร เดี๋ยวผมหลบจากที่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมไปใต้เลย แต่เดี๋ยว ว่าไรเดี๋ยวเราไม่รู้ขี่เร็วแล้ว เดี๋ยวคอยแลครับ ว่าไรเดี๋ยวไม่รู้ขี่เร็ว ตั้งรถแล้วนี่ ขี่กลับขี่พูดไป นี่ผมตั้งตัวตั้งขาตั้งแข้งหนึ่ง จุด ลงไปทับก็ตาย ไม่รู้ขี่เร็ว ไปเรื่อยๆ เพื่อกว่าตายเอาไม่อยู่ ไอ้กว่าตายไม่ได้ กว่ากลางกันของผม ที่เอาไม่อยู่ เพราะว่าทับเลย ระเบิดแล้วก็เดี๋ยว เอาไม่อยู่ นี่ผมทับก็ทับเลยกันตอนนี้ ก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวก่อนไม่ได้ใต้นะ ไปถึงนานพอดีเลยระเบิด เลยตัดสินใจได้ก็รับแล้ว เพราะมันไม่ใช่ตาแต่เหยื่อแล้ว เดี๋ยวพาไปเลยนะ เตตักก็เดี๋ยว นี่เดี๋ยวนี้ไปถึงหน้าเตตีก่อน แลเลย ว่าเยอะ ไอ้ ร้อยก่อนแล้ว ไม่ใช่ต้องยกดำเม็ดเม็ดแล้วครับ <laughs> หมดแล้ว หมดแล้ว ตายไปเลย ไปลบไปล้างครับ ไม่เบลอ ประมาณ โอเค เนี่ย เป็นน้ำเลยนะนี่นะ นู่นแหละ น้ำนู่น เนี่ย เป็นน้ำเลยชา โอ้ แมคโคร <laughs> เหลนเลยไปรู้ <laughs> ตายละ เหลนเลยไปละลูก เด็กเจ้าออกจากบ้านแวววิ่งเลย ตอนนี้เหมือนลูกควายเลย ไปนี่เลย พวกเรา <laughs> แล้ว เฮ้ย ทุกมาไม่แล้วครับผม สักว่าจะได้รับ ตอนนี้เด็กๆ อื้อหือ โอ้ ขึ้นหัวเก๋งเด้อลูกเป้ เบาๆ เฮ็ด เอาตาแต่ดำปอนะ อย่าให้ขึ้นหัวเก๋ง <laughs> นี่แหละสาเหตุที่ว่าขี่อยู่ไม่ได้ครับ ไอ้ขวาซ้ายเรายับปากหน่อย ยับไอ้ก็รับแล้ว แต่ว่านี่ขวากลางดิ เชือกขวากลางมันเอาไม่อยู่ ก็มันกลัวรถเก๋งมันจะวนไปวนมา <laughs> ตักกันเต็มที่ไปเลย เดี๋ยวว่า ตักเปลือกก็ไม่เต็มโป่งไหนวะ เฮ้ย กองตึน อื้อหือ อือหือ กับเพิ่มอ่ะ เรียบร้อยแล้วแกเลยเอ็นแล้วดูเหรอ <laughs> บ้านคนตาบอดแล้วนี่ครับรถ เลยนะ เต็มเตะไปเลยเต็มเตะไปเลย ก็นั่นไปเลยเพราะว่าเป็นอันเมากับอันนี้ จากวิ่งกับอาจารย์ก็ เป็นวันนี้เหมือนกันกับเหล็กมากับอาจารย์ปีเดียว ไม่ได้ก็รับไม่ได้ก็เดี๋ยวนู้นจับ บ้านออกแก้วลุบตีเลยก็เดี๋ยว หนีไป กวาดตายไประเบิดเตียน่านก็เดี๋ยว ตีตีพอดี ว้า ไก่ก็จับจ่าเลยจัง <laughs> ตักเปลือกก็ไม่เต็ม ไม่เต็มปุ้ง อือหือ <laughs> โอ้ยอย่ายกครุ่งเลยบิลลี่ ชูดมาทกเราได้บิลลี่เออ เราถ้าได้คลิปอยู่ มีแกล้งกันนี่นะวะ เดี๋ยวรอยเลยดำ เม็ดแล้ว3 ปีอันตีเลือ <laughs> กว่าตาย เดี๋ยวกว่ากล้าขึ้นไหมติดติดติดว่า3 ปีอัน ไม่เลือรักปีแล้วเนาะ มาเต็มไปเลยหรอกเว้ย เต็มกว่าเต็มไปเลย แต่ต้องยกเม็ดนี่ดำ เพราะว่ายกนิดเดียวก็ลงเม็ดแล้ว โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายผม สวัสดีครับ